สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ วันนี้จะมาแนะนำพระใหม่น่าเก็บนะครับวันนี้จะมีประมาณสององค์นะครับ มีหลวงพ่อหมุนนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็อันนี้ ศิษย์หลวงศิษย์หลวงพ่อโคนนะครับ หลวงพ่อทองนะครับ มีอยู่สองเหรียญนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นพระที่ผม เอาไว้ในรถนะครับ อันนี้เป็นชินราชนะครับ ปีหนึ่งสี่นะครับ อันนี้ชินราช พระพุทธชินราชนะครับ อันนี้ปีหนึ่งสี่ออกวัดวันทองนะครับ แล้วก็อันนี้หลวงพ่อทวดนะครับ อันนี้เพื่อนให้มานะครับ จากนครศรีธรรมราชนะครับ นี่หลวงทวด แล้วก็อันนี้ หลวงพ่อเฮงนะครับ หลวงพ่อเฮงครับ วัดมหาโพธิ์ใต้หรือ ท่านปกครองสองวัดนะครับ วัดมหาโพธิ์ใต้กับ วัดเขาดินนะครับ ที่ดังๆรุ่นของแกก็แกเสียไปแล้วครับพ่อเฮงสองสี่สองสี่แปดห้าหรือเปล่าครับผม จำจำไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้เป็นรูปเป็นหล่อโบราณนะครับ อันนี้ นี่ครับ แกจะดังโคตรสิงห์นะครับ สิงแกะงาแกะนะครับ ของแกนะครับ อันนี้เป็นหล่อโบราณนะครับ อันนี้ หล่อโบราณพ่อเฮงนะครับ ท่านปกครองสองวัดครับ วัดมหาโพธิ์ใต้กับวัดเขาดิงนะครับ อยู่คนละฝั่งแม่น้ำปิงนะครับ นี่ ครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อคูณครับ นี่ครับ นี่ เหรียญนี้ครับ หมุนทรัพย์นะครับ หลวงพ่อหมุนนะครับ วัด โพธารามนะครับ อำเภอโพนาแก้วนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ นี่ครับ อันนี้เพื่อนให้มานะครับ อันนี้เพื่อนเป็นคนสกลนะครับ ให้มานะครับนี่ ยังไม่ได้แกะซีลเลยครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ไม่แกะกล่องเลยครับ อันนี้นี่ แป๊บนึงนะครับ ไม่ชัดนี่ครับ นี่ เหรียญจะเป็นทรงเสมานะครับ นี่ นี่ครับ หลวงพ่อหมุนนะครับ นี่ หมุนซับนะครับ นี้รุ่นนี้ครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อนะครับ ครึ่งองค์นะครับ มีโค้ด มีโค้ดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทองแดงนะครับ นี่ นี่ครับ ผิวกระจกเลยครับ นี่ใสๆเลยครับ ไม่ค่อยชัดหน่อยครับอันนี้ นี่นะครับนี่ หมายเลขนัมเบอร์ก็หนึ่งห้าสี่สามนะครับนี่ครับ นี่ครับ เหรียญหมุนทรัพย์นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่เนื้อทองแดงนะครับนี่กับกล่องเดิมๆนะครับนี่ นี่ครับข้างข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่เหรียญประสบการณ์หมุนทรัพย์นะครับพระเทพสุวรรณ ผู้มี มีอำนาจทรัพย์มากนะครับ เหมาะกับเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับทำมาหากินลำบากนะครับนี่ครับ บูชาพระเทพสุวรรณช่วยได้นะครับ มั่งคงร่ำรวยครับมั่งคงเงินทองนะครับ ทั้งยังแคล้วคลาดคงกระพันนี่ครับการพวกผีปีศาจด้วยนะครับนี่เหรียญรุ่นนี้นะครับนี่พระเทพสุวรรณครับ พระดีพระใหม่ มีอนาคตนะครับนี่ครับหาเก็บกันได้ครับ ใครอยู่สกลก็น่าจะรู้นะครับนี่ครับหลวงพ่อหมุนครับหมุนทรัพย์นะครับชื่อก็เป็นมงคลแล้วครับหมุนทรัพย์นะครับนี่ นี่เป็นอำเภอนะครับนี่ครับนี่ นี่จังหวัดนะครับสกลนะครับนี่ หลวงพ่อหมุนนะครับนี่ครับ มีโค้ดด้วยนะครับนี่ครับ นี่ สวยๆเลยครับนี่ครับพระเทพสุวรรณนี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนะครับ แล้วก็นี่ครับ หลวงพ่อทองนะครับอันนี้รุ่นสร้างบารมีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กล่องเดิมจากวัดนะครับอันนี้ ออกเมื่อวันที่ สาม สามสิบเอ็ดสิงหานะครับปีหกศูนย์นะครับนี่ครับ รุ่นสร้างบารมี หกเก้านะครับอะไรใช่ไหม ออกวัดแจ้งนอกนะครับนี่ครับ ห้าสิบปีสืบตำนานศิษย์อาจารย์ด่านขุนทดนะครับนี่ เหรียญเต็มองค์นะครับหลวงพ่อทองนะครับ จะให้ดูเหรียญนะครับ ครับ เป็นศิษย์หลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อทองครับ เหรียญก็คล้ายๆกับหลวงพ่อคูณนะครับ สร้างบารมีนะครับวันนี้มีโค้ด สองฝั่งเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ หมายเลขก็หนึ่งพันสามนะครับนี่ครับหลวงพ่อทองนะครับนี่ครับ นี่ครับ สืบสานตำนานนะครับศิษย์ด่านขุนทดนะครับ พระเทพวิทยาคมครับหรือหลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้เป็นศิษย์อันนี้เป็น ลูกศิษย์ท่านนะครับหลวงพ่อทองนะครับ นี่ครับ รุ่นสร้างบารมีนะครับนี่หก นี่ครับสร้างบารมีหกเก้านะครับ นี่ครับวัดแจ้งนอกครับ ชื่อก็เป็นมงคลแล้วครับหลวงพ่อทองนะครับ หาเก็บกันได้ครับคนโคราชครับ ทองแดงเลยครับผิวกระจกเลยครับนี่ นี่ครับ อันนี้น้องน้องที่ทำงานให้มานะครับไม่รู้ว่าออกจากวัดเท่าไหร่นะครับ น่าจะร้อยหนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ครับ ครับปีหกศูนย์นะครับอันนี้หลวงพ่อทองนะครับวัดแจ้งนอกครับ ออกวัดแจ้งนอกนะครับ สวยๆเลยครับนี่ครับ กล่องพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับนี่ครับ พ่อทองนะครับ พระดีมีอนาคตนะครับ หาเก็บมันได้ครับราคายังไม่แพงนะครับ นี่นะครับนั่งเต็มองค์นะครับบารมีครับสร้างบารมีครับ มีทองมีบารมีนะครับใครคล้องเหรียญรุ่นนี้นะครับ อันนี้ครับอันนี้ของดีนะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวแกะให้ดู แกะยาก อ่าเมื่อกี้แกะยากครับดูเหรียญรุ่นนี้ครับ ไม่ชัดนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกครับอันนี้ หลวงพ่อสุนทรนะครับผมนับถือมากเลยนะครับ ครับ วัดท่าพระเจริญพจน์นะครับอันนี้เป็นจะ เจริญพรล่างนะครับอันนี้ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เลี่ยมไว้ครับเลี่ยมไว้นานแล้วครับอันนี้ไม่มีหูนะครับเลี่ยมไว้ นี่ครับ เจริญพรล่างครับนี่ มันอยู่ในเลี่ยมพลาสติกจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาแนะนำสองเหรียญนี้นะครับ นี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อทองสุขนะครับสองนิ้วนะครับ อันนี้พอกข้างนะครับอันนี้ พอกข้างนะครับ ข้างพุทราครับ แล้วก็นี่สร้างบารมีนะครับเก้ารอบนะครับหลวงพ่อสุนทรนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ นี่เก้ารอบ นี่สร้างบารมีนะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาให้ดูนะครับอันนี้ก็ถ้าชอบก็กด กดแชร์ด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับฉลามขาวพระเครื่องยอดนิยมนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ